คุณเคยสังเกตไหม ทำไมบางคนหาเงินเก่งมาก แต่ชีวิตก็ยังวนกลับไปจนซ้ำๆ ถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบนั้น คลิปนี้จะทำให้คุณเห็นชัดว่า ความจนไม่ได้จบที่เงินหมด แต่มันจบที่วันที่คุณเปลี่ยนวิธีคิด และตั้งระบบชีวิตใหม่ทั้งหมด หนึ่ง. ความจนที่แท้จริงเริ่มจากการคิดแบบไหน ความจนที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากเงินในกระเป๋าครับ แต่มันเริ่มจากวิธีที่เรามองโลก มองตัวเอง และมองอนาคตโดยไม่รู้ตัว คนจำนวนมากคิดว่าคนจนคือคนที่รายได้น้อย แต่ในเชิงจิตวิทยา ความจนเริ่มตั้งแต่ก่อนจะมีปัญหาเรื่องเงินซะอีก มันเริ่มจากความคิดพื้นฐานบางอย่างที่ฝังอยู่ในหัว แล้วค่อยๆ ผลักพฤติกรรม อารมณ์ และการตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนชีวิตค่อยๆ แคบลงโดยไม่รู้สึกตัว หนึ่งในความคิดหลักของคนจนคือ ความรู้สึกว่าชีวิตควบคุมอะไรไม่ได้ ในทางจิตวิทยา สมองจะเรียนรู้จากประสบการณ์ซ้ำๆ ถ้าใครเติบโตมากับการพยายามแล้วไม่สำเร็จ พยายามแล้วไม่เห็นผล หรือพยายามแล้วถูกปฏิเสธบ่อยๆ สมองจะค่อยๆ สร้างความเชื่อว่า ต่อให้ทำอะไรเพิ่ม ผลลัพธ์ก็ต่างไม่ได้ ความคิดนี้ไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจครับ แต่มาจากกลไกป้องกันตัวของสมองที่ไม่อยากเจ็บซ้ำ เมื่อความคิดแบบนี้เกิดขึ้น สมองจะเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุด คือไม่เสี่ยง ไม่คาดหวัง และไม่ลงแรงเกินจำเป็น พอไม่ลงแรง ทักษะก็ไม่พัฒนา พอทักษะไม่พัฒนา โอกาสก็ไม่เพิ่ม พอโอกาสไม่เพิ่ม รายได้ก็ไม่ขยับ และเมื่อรายได้ไม่ขยับ สมองก็ใช้สิ่งนี้มายืนยันความเชื่อเดิมว่า เห็นไหม พยายามไปก็เท่านั้น วงจรนี้จะวนกลับมาหาตัวเราเองทุกครั้ง และยิ่งวนความเชื่อก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น อีกความคิดหนึ่งที่พบได้บ่อยมากคือ การมองโลกแบบระยะสั้น สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้ความสำคัญกับความสบายในปัจจุบันมากกว่าอนาคตไกล คนที่อยู่ในภาวะขาดแคลนมานาน สมองจะไวต่อความสุขระยะสั้นเป็นพิเศษ เพราะมันรู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรบางอย่างตลอดเวลา พอมีเงินเข้ามาไม่ว่าจะมากหรือน้อย สมองจะรีบใช้มันเพื่อปลอบใจตัวเองทันที ซื้อเพื่อรู้สึกดี กินเพื่อคลายเครียด ใช้เพื่อรู้สึกว่าชีวิตยังมีคุณค่า ในจังหวะนั้นอารมณ์นำเหตุผล และเมื่ออารมณ์นำเหตุผล การตัดสินใจทางการเงินก็จะมองแค่วันนี้ ไม่ได้มองผลกระทบระยะยาว ผลที่ตามมาคือเงินหายเร็ว เมื่อเงินหายความเครียดกลับมา เมื่อเครียด สมองยิ่งโหยหาความสบายเร็ว และวงจรเดิมก็เริ่มใหม่อีกครั้ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมความจนไม่ได้แค่ไม่หาย แต่ลึกขึ้นเรื่อยๆ อีกชั้นหนึ่งที่สำคัญมากคือ ภาพที่คนจนมีต่อตัวเอง หลายคนไม่รู้ตัวว่าลึกๆแล้ว เขามองตัวเองเป็นคนที่ไม่เก่ง ไม่พอ ไม่คู่ควรกับชีวิตที่ดีกว่านี้ ในเชิงจิตวิทยา เมื่อสมองเชื่อว่าเราเป็นแบบไหน มันจะเลือกการกระทำที่สอดคล้องกับภาพนั้นเสมอ ถ้าลึกๆ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนเก่ง คุณจะไม่กล้าลองสิ่งใหม่ ไม่กล้าเรียกราคา ไม่กล้าปฏิเสธงานที่เอาเปรียบ ไม่กล้าลงทุนกับตัวเอง เพราะสมองจะกระซิบตลอดว่าทำไปก็ไม่รอดดอก เมื่อไม่กล้าลองชีวิตก็จะอยู่ที่เดิม เมื่ออยู่ที่เดิมนานเข้า สมองจะใช้สิ่งนี้มายืนยันว่าเราไม่เก่งจริง ๆ ความเชื่อก็ยิ่งแน่นขึ้นอีก สิ่งที่น่ากลัวคือความคิดเหล่านี้ไม่ได้ดังครับ มันมาในรูปของเหตุผลที่ฟังดูสมจริง เช่น เรายังไม่พร้อม รอให้มีเงินก่อน เดี๋ยวค่อยเริ่ม ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะ ทั้งหมดนี้คือกลไกที่สมองใช้เพื่อหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน ไม่ใช่เพราะคุณโง่หรือขี้เกียจครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่อยากรวยต้องเลิกคิดตามความคิดแบบนี้ ไม่ใช่เพราะดูถูกคนจนครับ แต่เพราะถ้ายังคิดแบบเดิม สมองจะพาเราเดินเส้นทางเดิมทุกครั้ง คนที่หลุดจากความจนได้ไม่ได้เริ่มจากเงินก้อนครับ แต่เริ่มจากการเปลี่ยนจุดอ้างอิงในหัว จากคนที่รอความมั่นใจแล้วค่อยลงมือ เป็นคนที่ลงมือเพื่อสร้างความมั่นใจ จากคนที่มองเงินเป็นที่พึ่ง เป็นคนที่มองทักษะและการตัดสินใจเป็นที่พึ่ง เมื่อความคิดเปลี่ยน พฤติกรรมจะค่อยๆ เปลี่ยน เมื่อพฤติกรรมเปลี่ยน ผลลัพธ์จะเริ่มต่าง เมื่อผลลัพธ์ต่าง สมองจะเริ่มเรียนรู้ใหม่ว่าชีวิตไม่ได้ตันอย่างที่เคยเชื่อ และเมื่อสมองเริ่มเชื่อว่าเราควบคุมบางอย่างได้จริง ความกล้าจะกลับมา การวางแผนจะยาวขึ้น อารมณ์จะไม่ครอบงำทุกการตัดสินใจ เงินจะไม่ถูกใช้เพื่อเยียวยาใจตลอดเวลา สุดท้ายความรวยไม่ใช่รางวัลของคนโชคดีครับ แต่เป็นผลลัพธ์ของคนที่เลิกปล่อยให้สมอง พาเขากลับไปจุดเดิมซ้ำๆ ความจนจึงไม่ได้เริ่มจากไม่มีเงินครับ แต่มันเริ่มจากวันที่เราเชื่อว่าเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ครับ สอง. ทำไมคนส่วนใหญ่หาเงินเก่งแต่ยังจนอยู่ และทำยังไงไม่ให้พอมีเงินแล้วกลับไปจนอีก มีคนจำนวนมากครับที่หาเงินเก่งมาก ขยันทำงานหลายอย่าง เก่งเอาตัวรอด รายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่สุดท้ายชีวิตก็ยังวนอยู่ที่เดิม เหมือนขุดบ่อได้ลึกขึ้น แต่ยังไม่เคยมีน้ำเก็บไว้จริง ๆ ถ้าอธิบายในเชิงจิตวิทยา คนกลุ่มนี้ไม่ได้จนเพราะหาเงินไม่เก่ง แต่จนเพราะสมองยังใช้เงินเหมือนคนที่ไม่เคยมี คนที่หาเงินเก่งส่วนใหญ่ เติบโตมากับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เจอสถานการณ์ก็ลุย เจอปัญหาก็หาทางทำเงินเพิ่ม สมองเลยชินกับการคิดว่า ถ้าเงินขาดเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ ความคิดแบบนี้ช่วยให้เขารอดในระยะสั้น แต่พอใช้ไปนานๆ มันจะกลายเป็นกับดักครับ ลองนึกภาพเหมือนคนที่เก่งตัดฟืน ตัดเก่งมาก ขายได้ทุกวัน ไม่เคยอด แต่ไม่เคยปลูกต้นไม้ของตัวเอง ฟืนที่ได้มาก็เผาใช้ไปเรื่อยๆ วันไหนป่วย วันไหนแรงหมด ป่าก็ยังไม่โต สุดท้ายต้องกลับไปตัดฟืนเหมือนเดิมทุกครั้ง ในชีวิตจริง เงินที่หาเงินเก่งก็เหมือนฟืนนั่นแหละครับ หาได้เร็วแต่หายเร็ว เพราะสมองยังตั้งค่าไว้ว่า เงินคือของที่ต้องถูกใช้ ไม่ใช่ของที่ต้องถูกเลี้ยงดู ตรงนี้แหละครับที่ทำให้คนหาเงินเก่งหลายคนยังจนอยู่ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ฉลาด แต่เพราะเขาไม่เคยเปลี่ยนบทบาทในหัว จากคนที่รอดวันต่อวัน เป็นคนที่สร้างอนาคต ทีนี้ลองเปรียบกับการปลูกต้นไม้ครับ การหาเงินเก่ง เปรียบเหมือนคนที่ขุดหลุมได้ไว ขุดวันเดียวได้ลึกมาก แต่การไม่กลับไปจนอีก ต้องเปลี่ยนจากขุดหลุมมาเป็นการเพาะเมล็ด เมล็ดในที่นี้ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่มันคือทักษะ ระบบ และนิสัยใหม่ ตอนเพาะเมล็ดใหม่ๆ มันไม่เห็นผลครับ เหมือนเอาเงินบางส่วนไปเก็บ ไปเรียน ไปลงทุนกับตัวเอง มันไม่ให้ความรู้สึกตื่นเต้น ไม่ทำให้ชีวิตดูดีทันที บางครั้งยังรู้สึกเหมือนเสียโอกาสด้วยซ้ำ สมองของคนที่เคยจนมาก่อนจะต่อต้านช่วงนี้แรงมาก เพราะมันเคยชินกับการใช้เงินเพื่อความอุ่นใจในวันนี้ ไม่ใช่เพื่ออนาคตที่ยังมองไม่เห็น แต่การปลูกต้นไม้ ถ้าคุณไม่รดน้ำตั้งแต่วันแรก มันไม่โตเอง และถ้าคุณรดแค่วันเดียวแล้วหยุด มันก็จะตายเหมือนเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมาก พอมีเงินก้อนแล้วกลับไปจนอีก เขาปลูกต้นไม้วันแรกแล้วคาดหวังว่าจะได้ผลไม้ทันที พอไม่เห็นอะไรเกิดขึ้น ก็กลับไปตัดฟืนเหมือนเดิม ในชีวิตจริง นี่คือคนที่พอมีเงินก้อนก็ใช้ยกระดับชีวิตทันที ซื้อของใหญ่ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ เพราะอยากชดเชยช่วงที่เคยลำบาก อารมณ์ตอนนั้นไม่ได้ผิดครับ มันเป็นเรื่องมนุษย์มาก แต่ผลลัพธ์คือเงินหมด และเมื่อเงินหมด สมองก็กลับไปใช้โหมดเดิม หาเงินเก่งแต่ไม่มีอะไรเหลือ ถ้าไม่อยากกลับไปจนอีก สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การหาเงินให้เก่งขึ้น แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์กับเงิน ต้องเลิกมองเงินเป็นรางวัล แล้วเริ่มมองเงินเป็นเมล็ด เมล็ดบางส่วนต้องถูกฝัง ต้องอดทน ต้องรดน้ำทุกวันแม้วันที่ยังไม่เห็นต้น การรดน้ำในชีวิตจริง คือการทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ เก็บเงินแม้ยังน้อย ลงทุนกับความรู้แม้ยังไม่เห็นผล สร้างระบบแม้ยังไม่รู้ว่าจะใช้เมื่อไหร่ เหมือนการปลูกต้นไม้ วันแรกมันไม่ต่างจากดินเปล่า เดือนแรกก็ยังดูเงียบ แต่ถ้าคุณรดน้ำทุกวัน วันหนึ่งคุณจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมา ตรงนั้นแหละครับ จุดที่ชีวิตเริ่มไม่เหมือนเดิม เมื่อคุณมีต้นไม้ คุณไม่ต้องตัดฟืนทั้งวันเหมือนเดิม เมื่อคุณมีร่มเงา คุณไม่ต้องรีบวิ่งหนีแดดทุกครั้ง และที่สำคัญ คุณจะไม่กล้าโค่นต้นไม้เพื่อนำฟืนมาใช้ระยะสั้น เหมือนที่เคยทำตอนยังไม่มีอะไรเลย คนที่ไม่กลับไปจนอีก ไม่ใช่คนที่ไม่เคยใช้เงินครับ แต่คือคนที่ไม่ยอมถอนต้นไม้ของตัวเอง เพราะอารมณ์ชั่วคราว สุดท้ายครับ คนหาเงินเก่งไม่ได้แพ้คนที่รวยกว่า เขาแพ้แค่เวอร์ชั่นเก่าของตัวเองที่ยังคิดว่าเดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ ถ้าวันหนึ่งคุณเปลี่ยนจากคนตัดฟืนมาเป็นคนปลูกป่า ต่อให้คุณหยุดทำงานบางช่วง ป่าก็ยังอยู่ ต้นไม้ก็ยังโต และนั่นแหละครับ คือจุดที่ชีวิตจะไม่วนกลับไปจนอีก ไม่ใช่เพราะคุณหาเงินเก่งขึ้น แต่เพราะคุณเลิกใช้ชีวิตแบบไม่มีรากครับ
สามนิสัยใช้เงินแบบไหนทำให้จนโดยไม่รู้ตัว นิสัยใช้เงินที่ทำให้จนโดยไม่รู้ตัวไม่ได้เป็นนิสัยร้ายแรงแบบเห็นชัดครับ มันไม่ใช่การฟุ่มเฟือยสุดโต่ง ไม่ใช่การใช้เงินเกินตัวแบบละคร แต่มันคือพฤติกรรมเล็กๆ ใกล้ตัวที่หลายคนทำทุกวันทำด้วยความรู้สึกว่ามันธรรมดา แต่ผลลัพธ์กลับค่อยๆ กัดกินชีวิตการเงินทีละนิด ลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุ้นมาก ทำงานมาเหนื่อยทั้งวัน เครียดจากงาน จากคน จากปัญหา สมองล้า ใจล้า พอเลิกงานก็อยากให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นสักหน่อย ก็เลยซื้อของเล็กๆ กินของที่ชอบ หรือกดสั่งอะไรบางอย่าง เงินไม่เยอะไม่ถึงกับเดือดร้อน แต่ความรู้สึกตอนนั้นคือ โล่ง อุ่น สบายใจ ในเชิงจิตวิทยานี่คือสมองกำลังใช้เงินเป็นเครื่องมือปลอบตัวเอง เพราะสมองมนุษย์ไม่ชอบความเครียด และจะมองหาทางลัดเพื่อให้รู้สึกดีเร็วที่สุด การใช้เงินให้ได้ความสุขทันทีเป็นทางลัดที่ง่ายและได้ผลเร็วมาก ปัญหาคือเมื่อสมองเรียนรู้ว่า เหนื่อย เครียด ท้อ แล้วใช้เงินจะดีขึ้น มันจะจำรูปแบบนี้ไว้และเรียกใช้ซ้ำทุกครั้งที่อารมณ์ตก จากจุดนี้เหตุการณ์จะไหลต่อเองแบบไม่รู้ตัว เมื่อใช้เงินเพื่อเยียวยาใจบ่อยขึ้น เงินก็จะไม่เหลือ เมื่อเงินไม่เหลือความกังวลเรื่องอนาคตจะเริ่มมา เมื่อกังวลสมองจะเครียด เมื่อเครียดก็กลับไปใช้เงินเพื่อปลอบใจอีก วงจรนี้ไม่เสียงดังไม่พังทันที แต่มันทำให้ชีวิตการเงินไม่เคยขยับไปข้างหน้า อีกนิสัยหนึ่งที่หลายคนเคยเจอ คือการใช้เงินเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าตัวเองด้อย เห็นเพื่อนซื้อ เห็นคนรอบตัวใช้ ไม่ได้อยากได้มาก แต่ไม่อยากรู้สึกน้อยกว่า ในใจอาจไม่ได้คิดว่าอิจฉา แต่ลึกๆ สมองกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และกลัวว่าถ้าไม่ใช้เหมือนเขา เราจะดูไม่สำเร็จ ไม่เก่ง ไม่ทันโลก เมื่อความรู้สึกนี้เกิดเงินจะถูกใช้เพื่อภาพลักษณ์ ไม่ใช่เพื่อชีวิต พอใช้เงินไปเพื่อรักษาหน้า เงินที่ควรเป็นโอกาสในอนาคต ก็กลายเป็นค่าใช้จ่ายในอดีต จากนั้นผลที่ตามมาจะค่อยๆชัด เงินไม่พอต้องระวัง ต้องประหยัด พอเริ่มประหยัดสมองจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าชีวิตถูกบีบ และจะเริ่มมองหาอะไรที่ทำให้รู้สึกดีเร็วอีกครั้ง และวงจรเดิมก็กลับมา อีกพฤติกรรมที่อันตรายมากคือการเลี่ยงไม่มองตัวเลข ไม่อยากรู้ยอด ไม่อยากเปิดดูบัญชี ไม่อยากคิดเรื่องเงินจริงจัง ในเชิงจิตวิทยานี่ไม่ใช่ความสะเพร่แต่มันคือการหลีกหนีความไม่สบายใจ สมองเลือกไม่มองปัญหา เพราะการมองทำให้เครียด แต่เมื่อไม่มองเราจะไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วสถานการณ์แย่แค่ไหน และเมื่อไม่รู้การตัดสินใจทั้งหมดจะอยู่บนความรู้สึกล้วนๆ ใช้เพราะคิดว่าน่าจะพอ ไม่เก็บเพราะคิดว่ายังไม่ถึงขั้น ไม่ลงทุนกับตัวเองเพราะคิดว่ายังไม่พร้อม จากตรงนี้จะไหลต่อไปอีกชุดของผลลัพธ์ เมื่อไม่กล้าดูความจริง เราจะไม่กล้าวางแผน เมื่อไม่วางแผนเราจะเลือกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดคือการอยู่ที่เดิม และการอยู่ที่เดิมในโลกที่ค่าใช้จ่ายเพิ่มทุกปี เท่ากับถอยหลังโดยอัตโนมัติ อีกนิสัยที่ดูเหมือนดี แต่ทำให้จนเงียบๆ คือการใช้เงินแบบคิดว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยจริงจัง เดี๋ยวค่อยเริ่ม สมองมนุษย์ชอบเลื่อนความไม่สบายใจออกไป เพราะการเปลี่ยนนิสัยใช้พลัง ต้องคิด ต้องอดทน ต้องฝืนอารมณ์ แต่ทุกครั้งที่เลื่อนโอกาสก็จะเลื่อนตาม เวลาเลื่อนและผลลัพธ์ก็เลื่อนออกไปเรื่อยๆ สุดท้ายวันหนึ่งจะรู้สึกว่าทำไมทำงานมานานแต่ไม่ไปไหนทำไมเหนื่อยแต่ไม่เหลืออะไร ตรงนี้แหละครับที่ความคิดลบจะเริ่มเข้ามา เช่น เราไม่เก่ง เราไม่เหมือนคนอื่น เราไม่มีวาสนา เมื่อความคิดลบเกิด ความกล้าจะหาย เมื่อไม่กล้าเราจะไม่กล้าลงทุนกับตัวเอง ไม่กล้าเรียนรู้ ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าขยับ และเมื่อไม่ขยับโอกาสก็จะผ่านไป พอเห็นโอกาสผ่านไป ความรู้สึกเสียใจจะตามมา และความเสียใจนั้นจะกลายเป็นความเครียดอีกครั้ง แล้ววงจรการใช้เงินเพื่อปลอบใจก็จะกลับมาเหมือนเดิม นิสัยใช้เงินที่ทำให้จนจึงไม่ใช่การใช้เยอะอย่างเดียว แต่เป็นการใช้เงินตามอารมณ์ ใช้เพื่อหลบความจริง ใช้เพื่อกลบความรู้สึกด้อย และใช้โดยไม่ตั้งใจสร้างอนาคต ถ้าเริ่มสังเกตตัวเองได้ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเองครับ แต่เพื่อเห็นว่าเงินทุกบาทที่ออกจากมือ มันกำลังตอบสนองอะไรในใจเราอยู่ เมื่อเราเริ่มรู้ทันอารมณ์ พฤติกรรมจะช้าลง เมื่อพฤติกรรมช้าลง การตัดสินใจจะดีขึ้น และเมื่อการตัดสินใจดีขึ้น ชีวิตการเงินจะค่อยๆ เปลี่ยน ความจนไม่ได้เกิดจากเหตุใหญ่ แต่มันสะสมจากนิสัยเล็ก ๆ ที่เราไม่เคยมอง และเมื่อเราเริ่มมองเห็น นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการไม่จนโดยไม่รู้ตัวอีกต่อไป
สี่ ทำไมการใช้เงินเพื่อเยียวยาใจทำให้ยากจนระยะยาว และทำไมการใช้ชีวิตตามอารมณ์ทำให้ไม่รวยสักที เคยสังเกตไหมครับ เวลาเราเหนื่อย เครียด หรือท้อ สิ่งแรกที่เรานึกถึงมักไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่มันคืออะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นเร็วที่สุด บางคนเลือกของกิน บางคนเลือกช็อป บางคนเลือกเที่ยว บางคนเลือกของเล็กๆ ที่ไม่ได้จำเป็น ไม่ใช่เพราะอยากได้มาก แต่เพราะอยากให้หัวใจหยุดหนักสักพัก คำถามคือ สิ่งเหล่านี้มันผิดไหม ไม่ผิดเลยครับ แต่มันกำลังทำหน้าที่อะไรในชีวิตเราอยู่ ลองนึกถึงของธรรมดาใกล้ตัวมากๆ อย่างแก้วกาแฟร้อนในเช้าวันหนึ่ง กาแฟไม่ได้แก้ปัญหาชีวิต มันแค่ทำให้เรารู้สึกตื่น รู้สึกไหว รู้สึกว่าพอจะลุกไปเผชิญวันนั้นได้ การใช้เงินเพื่อเยียวยาใจก็เหมือนกาแฟแก้วนั้น มันไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นจริง แต่มันทำให้เราทนกับชีวิตเดิมได้ แล้วคำถามสำคัญคือ เรากำลังใช้เงินเพื่อพัก หรือใช้เงินเพื่อหนี ถ้าเป็นแค่พักเป็นครั้งคราว มันอาจไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าทุกครั้งที่ใจหนัก เราต้องใช้เงินเพื่อเบา แปลว่า เงินกำลังกลายเป็นยากล่อมประสาท ลองนึกภาพพัดลมในห้องร้อนจัด พัดลมช่วยให้ลมผ่านทำให้รู้สึกดีขึ้น แต่ความร้อนยังอยู่ ผนังยังอมความร้อน แดดยังส่องเหมือนเดิม การใช้เงินเพื่อเยียวยาใจ ก็เหมือนเปิดพัดลมทั้งวัน โดยไม่เคยคิดจะเปิดหน้าต่าง ไม่เคยคิดจะกันแดด ไม่เคยคิดจะจัดการต้นเหตุ แล้วราคาที่เราจ่ายคืออะไร ราคาคือเงินที่ไหลออก โดยไม่ได้สร้างอะไรใหม่ให้ชีวิต เมื่อเงินไหลออก ความกังวลจะค่อยๆสะสม เมื่อกังวล ใจจะยิ่งเหนื่อย และเมื่อใจเหนื่อย เราจะยิ่งอยากใช้เงินเพื่อรู้สึกดีอีก มันเป็นวงจรที่เงียบมากครับ เงียบจนเราคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ลองถามตัวเองดู เราเคยใช้เงินเพื่อกลบความรู้สึกอะไรบ้าง ความเหงา ความรู้สึกด้อย ความเครียดจากงาน หรือความรู้สึกว่าชีวิตไม่ไปไหน และทุกครั้งที่ใช้ ปัญหาหลักมันหายไปจริงไหม หรือแค่หายไปชั่วคราว ลองนึกถึงแผลถลอกเล็กๆ ถ้าเราแค่เอาผ้ามาปิด โดยไม่ล้างแผล ไม่ทายา ไม่ดูแล แผลอาจดูดีจากภายนอก แต่ข้างในกำลังอักเสบ เงินที่เยียวยาใจก็คือผ้าปิดแผล มันปิดความเจ็บ แต่ไม่รักษา พอวันหนึ่งแผลลุกลาม ต้องใช้เงินมากกว่าเดิม เพื่อเยียวยาใจที่หนักกว่าเดิม นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของความยากจนระยะยาว แล้วการใช้ชีวิตตามอารมณ์ล่ะ ทำไมมันไม่รวยสักที ลองนึกถึงการขับรถ ถ้าเราขับตามอารมณ์ เห็นทางโล่งก็เหยียบ เบื่อก็เลี้ยว ง่วงก็ไม่จอด โอกาสเกิดอุบัติเหตุจะสูงมาก ชีวิตการเงินก็เหมือนกันครับ วันไหนอารมณ์ดี ใช้ วันไหนอารมณ์เสีย ใช้มากขึ้น วันไหนเครียด ไม่อยากคิด วันไหนท้อ ไม่อยากวางแผน คำถามคือ เรากำลังเป็นคนขับ หรือเป็นผู้โดยสารของอารมณ์ตัวเอง การใช้ชีวิตตามอารมณ์ทำให้การตัดสินใจไม่มีความต่อเนื่อง วันนี้อยากเก็บ พรุ่งนี้อยากใช้ สัปดาห์นี้ตั้งใจ เดือนหน้าล้มเลิก ความรวยไม่เกิดจากการตัดสินใจที่ดีครั้งเดียว แต่มาจากการตัดสินใจธรรมดาที่ทำซ้ำได้ยาวๆ ลองคิดเหมือนการปลูกต้นไม้ในกระถาง วันไหนอารมณ์ดี รดน้ำเยอะ วันไหนไม่ว่าง ไม่รด วันไหนขี้เกียจ วางกระถางไว้ในที่มืด ต้นไม้จะไม่โต ไม่ใช่เพราะมันแย่ แต่เพราะการดูแลไม่สม่ำเสมอ ชีวิตการเงินก็แบบเดียวกันครับ อารมณ์ทำให้เราขาดความสม่ำเสมอ และความไม่สม่ำเสมอ คือศัตรูของความมั่งคั่ง ลองถามตัวเองอีกครั้ง เงินที่ใช้ไป มันตอบสนองอารมณ์อะไรในตอนนั้น แล้วอารมณ์นั้นมันควรได้รับการดูแลแบบไหนจริง ๆ บางอารมณ์ต้องการพัก ไม่ใช่ซื้อ บางอารมณ์ต้องการคุย ไม่ใช่ช็อป บางอารมณ์ต้องการการตัดสินใจใหม่ ไม่ใช่รางวัล ถ้าเราเริ่มแยกได้ว่า เงินมีหน้าที่อะไร และอารมณ์ควรได้รับการดูแลแบบไหน ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนโดยไม่ต้องฝืนมาก ความรวยไม่ใช่เรื่องของความแข็งแรงทางใจอย่างเดียว แต่คือไม่ปล่อยให้อารมณ์มาเป็นคนจัดการเงินแทนเรา สุดท้ายครับ เงินควรเป็นเครื่องมือสร้างชีวิต ไม่ใช่ยากล่อมความรู้สึก เมื่อวันหนึ่งคุณเริ่มถามตัวเองก่อนใช้ว่า เรากำลังซื้อของ หรือกำลังซื้อความรู้สึก แค่นั้นเอง ทิศทางชีวิตการเงินจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ
ห้า ทำไมทักษะสำคัญกว่าเงินทุน และทำไมความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในบัญชี ขอลองเริ่มด้วยคำถามง่ายๆ แต่แทงลึกนะครับ คุณเคยตั้งเป้าหมายชีวิตไว้กี่ครั้ง แล้วทำสำเร็จกี่ครั้ง ไม่ต้องตอบใคร แค่ตอบตัวเองในใจพอ คำถามนี้ไม่ได้มีไว้กดคุณนะครับ แต่มันกำลังเปิดประตูบางอย่าง ประตูที่ทำให้หลายคนเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความมั่นคง อาจไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจมาตลอด หลายคนเชื่อว่า ถ้ามีเงินก้อน ถ้ามีเงินในบัญชีเยอะพอ ชีวิตจะปลอดภัย จะไม่กลัวอะไรอีก แต่ลองจินตนาการตามผมนะครับ ลองนึกภาพคนสองคน คนแรกมีเงินก้อนใหญ่วางอยู่ตรงหน้า แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ถ้าเงินนั้นหายไป อีกคนหนึ่งอาจมีเงินไม่มาก แต่ในหัวเต็มไปด้วยความเข้าใจ เข้าใจว่าถ้าเจอปัญหาจะเริ่มจากตรงไหน เข้าใจว่าถ้าล้มจะลุกยังไง เข้าใจว่าถ้าทุกอย่างหายไปหมด เขายังสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ได้ ถามจริง ๆ ครับ ใครน่ากลัวกว่ากัน เงินทุนให้ความอุ่นใจ แต่ทักษะให้ความมั่นใจ และความมั่นใจนี่แหละ คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ลองนึกถึงบัญชีเงินฝาก มันเหมือนถังน้ำที่คุณมองเห็น เห็นแล้วรู้สึกสบายใจ เห็นแล้วรู้สึกปลอดภัย แต่ทักษะมันเหมือนบ่อน้ำใต้ดิน คุณมองไม่เห็น แต่คุณรู้ว่าถ้าขุด น้ำจะขึ้นมาเสมอ คำถามคือ คุณอยากพึ่งถังน้ำหรืออยากมีบ่อน้ำ เงินทุนคือผลลัพธ์ของช่วงหนึ่งในชีวิต แต่ทักษะคือสิ่งที่เดินทางไปกับคุณตลอด ลองถามตัวเองอีกคำถามหนึ่ง ถ้าวันพรุ่งนี้เงินในบัญชีหายไปครึ่งหนึ่ง อะไรในตัวคุณยังอยู่เหมือนเดิม ถ้าคำตอบคือ ความสามารถในการคิด การแก้ปัญหา การเรียนรู้ การปรับตัว แปลว่าคุณยังไม่หมดตัวครับ แต่ถ้าคำตอบคือ ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่กล้าทำอะไร นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเงิน แต่เพราะคุณยังไม่เชื่อในพลังของตัวเอง
หลายคนเจ็บกับชีวิต ล้มเหลวกับบางเรื่อง เลยเผลอสรุปว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่เหมาะ ไม่คู่ควรกับอะไรที่ดีกว่านี้ แต่ลองคิดใหม่ดูนะครับ ถ้าคุณไม่เก่ง คุณจะอยู่มาถึงวันนี้ได้ยังไง ถ้าคุณไม่มีพลัง คุณจะผ่านเรื่องที่เคยผ่านมาได้ยังไง คุณอาจจะไม่ชนะทุกครั้ง แต่อย่าลืมนะครับ คุณยังไม่เคยแพ้จนหายไปจากชีวิต ทักษะไม่ใช่เรื่องเก่งตั้งแต่เกิด มันคือความสามารถที่ถูกฝึก เหมือนกล้ามเนื้อ วันแรกที่ยกไม่ขึ้น ไม่ได้แปลว่าคุณยกไม่ได้ตลอดชีวิต มันแค่บอกว่าวันนี้กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรง เงินในบัญชีคือภาพถ่ายของอดีต ทักษะในตัวคุณคือพลังที่กำลังสร้างอนาคต ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ใช่ตัวเลขที่นิ่งอยู่ในหน้าจอ แต่คือความรู้สึกข้างในว่าต่อให้ชีวิตเปลี่ยน คุณยังรับมือไหว ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่กลางทะเล เงินในบัญชีคือแพยางที่ลอยอยู่ใกล้ตัว มันช่วยพยุง ช่วยให้ไม่จม แต่ทักษะคือความสามารถในการว่ายน้ำ แพยางแตกได้ คลื่นแรงขึ้นได้ แต่คนที่ว่ายน้ำเป็นจะไม่ตื่นตระหนก เขาอาจเหนื่อย อาจต้องพัก แต่เขารู้ว่าตัวเองยังไม่จบ คำถามสำคัญคือ ทุกวันนี้คุณกำลังสะสมแพยาง หรือกำลังฝึกว่ายน้ำ หลายคนพยายามสะสมเงิน เพื่อกลบความกลัวลึกๆ กลัวว่าถ้าวันหนึ่งทุกอย่างพัง ตัวเองจะไม่เหลืออะไร แต่ความจริงคือ สิ่งที่คุณควรสะสม คือความสามารถในการเริ่มใหม่ คนที่มั่นคงจริง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ไม่กลัวการล้ม เพราะเขารู้ว่าล้มแล้วเขายังมีมือ ยังมีสมอง ยังมีใจที่ลุกขึ้นมาได้อีก ถ้าคุณเคยล้มเหลว นั่นไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ มันแปลว่าคุณเคยลอง และคนที่เคยลองมีศักยภาพมากกว่าคนที่ไม่เคยขยับ ทักษะคือสิ่งที่ทำให้คุณไม่ต้องขออนุญาตชีวิต คุณไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอจังหวะสมบูรณ์ ไม่ต้องรอเงินก้อน คุณเริ่มได้จากสิ่งที่มี แล้วค่อยๆต่อยอด ความมั่นคงที่แท้จริง คือการรู้ว่าคุณไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับตัวเลขใดตัวเลขหนึ่ง แต่ฝากไว้กับตัวคุณเองครับ สุดท้ายครับ อยากให้คุณถามตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนหน่อย ถ้าวันนี้ยังไม่มั่นคง เราอยากโทษตัวเอง หรืออยากเข้าใจตัวเอง เพราะคนที่เชื่อในพลังของตัวเอง ไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์ แต่เริ่มจากการไม่ยอมทิ้งตัวเอง เงินอาจหาย สถานการณ์อาจเปลี่ยน แต่ทักษะจะเดินอยู่กับคุณเสมอ และเมื่อคุณมีสิ่งนั้น บัญชีอาจว่างเปล่าได้ แต่ชีวิตคุณจะไม่จนครับ